คุณครูยุพาภรณ์ หงษ์สามารถ โรงเรียนคลองหนองใหญ่ทองคำปานขำอนุสรณ์ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีคำถามท้าให้คิดนะคะ ให้นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็น และตอบคำถามต่อไปนี้กันค่ะ คำถามแรกเลยนะคะก็คือ เวลาที่นักเรียนเปิดขวดน้ำหอม นักเรียนได้กลิ่นหรือไม่ อย่างไร ค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็ตอบว่า ได้กลิ่น ได้กลิ่นจากการฟุ้งกระจายไปทั่วนั่นเองค่ะ ข้อสองค่ะ ก่อนเปิดขวดน้ำหอม นักเรียนได้กลิ่นหรือไม่ อย่างไร ค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าไม่ได้กลิ่นนั่นเอง ข้อสามค่ะ การได้กลิ่นน้ำหอมเกิดเนื่องจากอะไร ค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่นะคะก็ตอบว่าเกิดจากการแพร่ของโมเลกุลของน้ำหอม แต่เอ๊ะ แล้วนักเรียนทราบหรือไม่ว่าการแพร่ของสารหมายถึงอะไร ค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่จะตอบว่าการแพร่ของสารเนี่ยอาจจะหมายถึงการกระจายของอนุภาคของสารจากบริเวณที่มีสารที่มีความเข้มข้นมากไปสู่บริเวณที่มีสารที่มีความเข้มข้นน้อย จนเท่ากันทั่วทุกบริเวณนั่นเอง และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะทำกิจกรรมที่ สองจุดสาม กัน ซึ่งก็คือการแพร่ของสารนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าเราใช้อะไรบ้างในการทำกิจกรรมนี้ วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็คือ หนึ่ง บีกเกอร์ค่ะ บีกเกอร์ที่เราใช้นะคะ ก็จะใช้ขนาด สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ สองนะคะก็คือช้อนตักสารค่ะ สาม คือน้ำ และ สี่นะคะก็คือนี่เลย ด่างทับทิม หรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตค่ะ ขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะก็คือ หนึ่ง ใส่น้ำ สองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรลงในบีกเกอร์ค่ะ และ สอง ใช้ช้อนตัก เกล็ดด่างทับทิมนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า เกล็ดนะคะ หย่อนลงในน้ำ แล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงภายใน ห้า นาทีค่ะ นักเรียนนะคะ บางคนอาจจะทราบ บางคนอาจจะไม่ทราบว่า ด่างทับทิมเนี่ยคืออะไร ลักษณะของด่างทับทิมหรือโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะ ก็คือจะมีสถานะเป็นของแข็งสีม่วงเข้มนะคะ นักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะพบเห็นคุณพ่อคุณแม่นะคะนำด่างทับทิมมาผสมกับน้ำเพื่อใช้ในการล้างสารเคมีนะคะ จำพวกยาฆ่าแมลงในผักผลไม้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะ เราก็ต้องตอบคำถามสองข้อนะคะ ซึ่งก็จะเป็นปัญหาการทดลองและสมมติฐาน คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับปัญหาของการทดลองนี้ ว่ามันคืออะไรนั่นเอง ปัญหาการทดลองนะคะ ก็จะเป็นคำถามที่เราสร้างขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะหาคำตอบ หลังจากจบการทดลองแล้วนะคะ เราก็ต้องตอบคำถาม ที่เราตั้งขึ้นในปัญหาการทดลองนี้ให้ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนคิดว่าน่าจะ ตั้งปัญหาการทดลองนี้ว่าอะไร ค่ะ ปัญหาการทดลองนี้นะคะ คือผลของการแพร่ของสาร มีลักษณะอย่างไร ข้อที่สองนะคะ นักเรียนคิดว่าเมื่อหย่อนเกล็ดด่างทับทิมลงในน้ำ ทิ้งไว้สักครู่เนี่ย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็ตอบว่าเกล็ดด่างทับทิมละลายน้ำนะคะ จน น้ำเนี่ยกลายเป็นสีม่วง เอาละค่ะ ตอนนี้คุณครูก็อยากรู้แล้วนะคะว่าการแพร่ของสารเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร เรามาลองเริ่มทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับการทดลอง เรามาดูตารางบันทึกผลกันดีกว่านะคะ เริ่มการทดลองนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสีน้ำหลังใส่เกล็ดด่างทับทิมเป็นอย่างไรกันบ้าง เราจะสังเกตเห็นว่าด่างทับทิมเนี่ยนะคะจะอยู่ที่ก้นบีกเกอร์ค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งนาทีสิ่งที่สังเกตได้ก็คือ ด่างทับทิมจะเคลื่อนที่จากด้านล่างขึ้นมาด้านบนทำให้น้ำเนี่ยกลายเป็นสีม่วง แล้วเวลาผ่านไปสองนาทีนะคะ เกิดอะไรขึ้น อ่า น้ำมีสีม่วงเพิ่มขึ้น จากนาทีที่หนึ่ง และนาทีที่สามที่เราพบก็คือน้ำมีสีม่วงเพิ่มขึ้นจากนาทีที่สอง และนาทีที่สี่ที่เราพบก็คือน้ำมีสีม่วงเพิ่มขึ้น จากนาทีที่สามอ่ะนาทีที่ห้าล่ะคะ น้ำก็มีสีม่วงเพิ่มขึ้นจากนาทีที่สี่ แสดงว่าจากที่เราเห็นเนี่ยนะคะ น้ำก็มีสีม่วงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย เอาล่ะค่ะ เราสังเกตเห็นว่าเมื่อเริ่มต้นนะคะ อนุภาคของด่างทับทิมเนี่ย จะเคลื่อนที่จากบริเวณรอบเกล็ดด่างทับทิม ซึ่งมีสีม่วง แล้วก็กระจายไปทุกทิศทางรอบเกล็ดด่างทับทิมไปยังบริเวณต่างๆ คำถามท้ายกิจกรรมที่เราจะต้องตอบกันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ ในข้อแรก เกล็ดด่างทับทิมมีลักษณะและสีเป็นอย่างไร ต้องแล้วล่ะค่ะ ด่างทับเกล็ดด่างทับทิมนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นของแข็งสีม่วงเข้มนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ เมื่อใส่เกล็ดด่างทับทิมลงในน้ำ สีของน้ำมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ใช่แล้วล่ะค่ะ เปลี่ยนจากใสไม่มีสีเป็นสีม่วงอ่อน จนกระทั่งถึงสีม่วงเข้มนั่นเอง ข้อสาม เมื่อเวลาผ่านไป สาม นาที น้ำในบีกเกอร์มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ค่ะ น้ำก็จะกลายเป็นสีม่วง ข้อสี่ เมื่อเวลาผ่านไป ห้า นาที น้ำในบีกเกอร์มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ค่ะ น้ำก็จะกลายเป็นสีม่วงที่เข้มขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อห้า ถ้าทิ้งน้ำในบีกเกอร์ไว้ สอง ชั่วโมง ผลจะเป็นอย่างไร เพราะเหตุใด ค่ะ น้ำก็จะมีสีม่วงนะคะ เนื่องจากเกิดการแพร่ของด่างทับทิมไปทั่วทั้งภาชนะนั่นเอง ข้อที่หก ถ้าทิ้งน้ำไว้ในบีกเกอร์หนึ่งคืน ผลเป็นอย่างไร และเพราะเหตุใด ค่ะ น้ำก็จะเป็นสีม่วงนะคะ และก็จะเห็นสีม่วงเท่ากันทุกบริเวณทั่วภาชนะนั่นเองค่ะ ข้อที่เจ็ด นักเรียนเคยพบการกระจายของสารอื่นบ้างหรือไม่ อย่างไร ค่ะ นักเรียนส่วนใหญ่นะคะ ก็ตอบว่าเคยพบนะคะ ในชีวิตประจำวันอย่างเช่น การชงกาแฟ การได้กลิ่นหอมของดอกไม้นั่นเองค่ะ ข้อแปด สรุปผลการทดลองนี้ได้อย่างไร ค่ะ เราจะเห็นว่าการแพร่ของสารนะคะ ก็จะหมายถึงการกระจายของอนุภาคของสาร จากบริเวณที่มีอนุภาคของสารมาก ไปสู่บริเวณที่มีอนุภาคของสารน้อยนะคะ จนเกิดการกระจายเท่ากันทั่วทุกบริเวณนั่นเอง ข้อที่เก้า ถ้าความข้นของอนุภาคสารภายในเซลล์พืช และภายนอกเซลล์พืชไม่เท่ากัน ผลจะเป็นอย่างไร น่าจะต้องแล้วล่ะค่ะ ก็จะเกิดการแพร่ของสารนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาช่วยกันสรุปเรื่องการแพร่หรือว่า diffusion กันดีกว่านะคะ การแพร่ก็คือกระบวนการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสารจากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำ จนกระทั่งความเข้มข้นของสารทั้งสองบริเวณเกิดการสมดุลกันนั่นเองค่ะ การแพร่ในสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็อย่างเช่นการแพร่ของแร่ธาตุในดินเข้าสู่เซลล์ผลรากของพืช การแพร่ของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ใบพืชเพื่อใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง แล้วการแพร่ของสารในชีวิตประจำวันเนี่ย มีอะไรบ้าง แต่ในรูปนักเรียนคิดว่า เกิดการแพร่หรือไม่คะ ค่ะถูกต้องแล้วล่ะค่ะ การผายลมเป็นการแพร่อย่างหนึ่ง แต่เอนักเรียนคะ การผายลมจะต้องผายลมเฉพาะในบริเวณพื้นที่ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ห้ามไปผายลมในพื้นที่สาธารณะเด็ดขาดค่ะ การฉีดน้ำหอม เป็นการแพร่หรือไม่คะ ค่ะถูกต้องแล้วล่ะค่ะ การฉีดน้ำหอมก็เป็นการแพร่อย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะเป็นการกระจาย ของ โมเลกุลของน้ำหอม จาก บริเวณที่มีโมเลกุลของน้ำหอมมาก ไปยังบริเวณที่มีโมเลกุลของน้ำหอมน้อยค่ะ แต่การฉีดน้ำหอมไม่ควรฉีดมากจนเกินไปค่ะ เพราะจะทำให้มีกลิ่นฉุนเกินนั่นเองค่ะ การเติมเกลือลงในแกงเป็นการแพร่หรือไม่คะ ใช่แล้วล่ะค่ะ การเติมเกลือลงในแกงนะคะ ก็เป็นการแพร่เหมือนกันค่ะ แต่ว่า เราไม่ควรเติมเกลือเยอะเกินไปนะคะ เพราะถ้าเราทานอาหารที่มีรสเค็มจัดเนี่ย จะทำให้เราเป็นโรคไตได้ค่ะ การแพร่ของกลิ่นธูปหรือกลิ่นอาหารเป็นการแพร่หรือไม่คะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ การแพร่ของกลิ่นธูปหรืออาหารก็เป็นการแพร่เหมือนกันค่ะ และสุดท้ายเลยค่ะ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นการแพร่หรือไม่คะ ถูกต้องค่ะ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นการแพร่เหมือนกันค่ะ วิธีป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ มาตรการส่วนบุคคลเข้มมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ D ก็คืออยู่ห่างไว้ M ก็คือใส่แมสกัน H ก็คือหมั่นล้างมือ T ก็คือตรวจวัดอุณหภูมิ T ก็คือตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า และ A ใช้แอปไทยชนะ และแอปหมอชนะค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเรื่องของการแพร่ของสารนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ทบทวนความรู้นะคะ เรื่องของการแพร่ของสารในใบงานวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องการแพร่ของสารในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดด้วยกัน สิบ ข้อนะคะ นักเรียนลองไปทำใบงานกันนะคะ สำหรับวันนี้ ขอจบการเรียนไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ